สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระพิธีธรรมสวดพระพิธรรมศพศาสตราจารย์เกียรติยศสงครามทรัพย์เจริญ วันนี้เวลา 18:10 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระพิธีธรรมสวดพระพิธรรมศพศาสตราจารย์เกียรติยศสงครามทรัพย์เจริญณ ศาลาบรรณรักษภาควัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามเขตดุสิต ศาสตราจารย์เกียรติยศสงครามทรัพย์เจริญเกิดเมื่อวันที่ 20 กันยายน 2470 เป็นบุตรของนายเลี้ยนและนางลาภทรัพย์เจริญสำเร็จการศึกษาจากคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล ได้รับทุนการศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยโคลัมเบียสหรัฐอเมริกาและเข้าศึกษาต่อด้านโรคทรวงอกโรคระบบการหายใจและเวชศาสตร์ครอบครัว เคยดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการที่โรงพยาบาลเขินภูมิพลและโรงพยาบาลชลประทาน ที่สำคัญเป็นแพทย์ประจำพระองค์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและแพทย์ประจำพระองค์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทั้งเป็นผู้มีคุณูปการต่อวงการแพทย์และสาธารณสุข รณรงค์ให้คนไทยไม่สูบบุหรี่เป็นผู้ริเริ่มควบคุมการสูบบุหรี่ในที่สาธารณะ ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าชั้นปฐมจุลจอมเกล้าเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือกชั้นมหาปรมาภรณ์ช้างเผือกและเหรียญราชอิสริยาภรณ์เหรียญรัตนาภรณ์ประจำรัชกาลที่ 9 และรัชกาลที่ 10 ด้านครอบครัวสมรสกับคุณหญิงสุมนาทรัพย์เจริญมีบุตร2 คนศาสตราจารย์เกียรติยศสงครามทรัพย์เจริญถึงแก่อสัญกรรมด้วยภาวะติดเชื้อในกระแสโลหิตเมื่อวันที่ 7 กันยายน 2568 สิริอายุ 97 ปี พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จไปทอดพระเนตรนิทรรศการพิเศษและทรงฟังการเสวนาชุดมรดกความทรงจำจากแผ่นดินพระมหาธีรราชเจ้า วันนี้เวลา 13:30 น.พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จไปยังหอวชิราวุธานุสรณ์หอสมุดแห่งชาติทอดพระเนตรนิทรรศการพิเศษชุดมรดกความทรงจำจากแผ่นดินพระมหาธีรราชเจ้าจะแสดงวัตถุอันทรงคุณค่าในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวที่เชื่อมโยงกับความทรงจำในเหตุการณ์สำคัญและประวัติศาสตร์ในรัชสมัย อาทิเครื่องราชอิสริยาภรณ์รัตนวราภรณ์เหรียญที่ระลึกเมื่อครั้งเสด็จนิวัตพระมหานครโดยวิถีรอบพิภพสร้างขึ้นในคราวที่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินนิวัตพระมหานครโดยวิถีรอบพิภพพุทธศักราช 2445 ภายหลังสำเร็จการศึกษาจากประเทศอังกฤษและเสด็จพระราชดำเนินกลับสยามผ่านทางสหรัฐอเมริกาและประเทศญี่ปุ่นเพื่อทอดพระเนตรความเจริญของบ้านเมืองในทวีปต่างๆตามเส้นทางเดินเรือมหาสมุทรแอตแลนติกและมหาสมุทรแปซิฟิก เหรียญที่ระลึกเสด็จประพาสมณฑลพายัพรัตนโกสินทร์ศก 124 บัญชีอาหารงานพระราชทานเลี้ยงในการฉลองเรือหลวงพระร่วงและสมุดแจ้งเหตุสำหรับใช้ในราชการสนามเสือป่าเป็นต้น จากนั้นทรงฟังเสวนาเรื่องมรดกความทรงจำจากแผ่นดินพระมหาธีรราชเจ้าโดยเรืออากาศตรีสามารถเวชสุวรรณ เรืออากาศเอกนิรันดรวิสิตศิลป์และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ระวีจูทสิงห์ซึ่งมูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับมูลนิธิเพชรรัตน์สุวัฒนาและมูลนิธิสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่ 6 และสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติและเผยแผ่พระเกียรติคุณในอภิลักขิตสมัย 100 ปีวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพุทธศักราช 2568 100 ปีวันประสูติสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีและ 100 ปีวันสถาปนาพระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวีเพื่อส่งเสริมความรู้และความเข้าใจทางประวัติศาสตร์ผ่านการจัดแสดงวัตถุอันทรงคุณค่าถ่ายทอดเรื่องราวและความทรงจำแห่งยุคสมัยและแลกเปลี่ยนเกร็ดประวัติศาสตร์ที่สะท้อนถึงพระราชจริยวัตรพระราชกรณียกิจและคุณูปการของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวอันก่อให้เกิดประโยชน์สุขแก่ประสบนิกรจนถึงปัจจุบัน องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศล 7 วันพระราชทานศพศาสตราจารย์เกียรติยศสงครามทรัพย์เจริญ วันนี้เวลา 9:45 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศล 7 วันพระราชทานศพศาสตราจารย์เกียรติยศสงครามทรัพย์เจริญ ณ ศาลาบรรณรักษภาควัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม ซึ่งถึงแก่อาสัญกรรมด้วยภาวะติดเชื้อในกระแสโลหิตเมื่อวันที่ 7 กันยายน 2568 สิริอายุ 97 ปี ศาสตราจารย์เกียรติยศสงครามทรัพย์เจริญอดีตแพทย์ประจำพระองค์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและแพทย์ประจำพระองค์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเกิดเมื่อวันที่ 20 กันยายน 2470 เคยดำรงตำแหน่งสำคัญต่างๆอาทิ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลหลายแห่งและอดีตกรรมการแพทยสภาเป็นปูชนียบุคคลของวงการแพทย์ที่มีคุณูปการต่อวงการแพทย์และสาธารณสุขโดยเฉพาะโรคทางเดินหายใจและการควบคุมวัณโรค เป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการรณรงค์ให้คนไทยไม่สูบบุหรี่ทางริเริ่มควบคุมการสูบบุหรี่ในที่สาธารณะ ขณะดำรงตำแหน่งเลขาธิการแพทยสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้เสนอแนะให้โรงงานยาสูบพิมพ์คำเตือนบนซองบุหรี่เพื่อเป็นแนวทางในการป้องกันอันตรายให้แก่ประชาชนโดยเฉพาะเยาวชน ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานแก่เจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายโชตินรินทร์เกิดสมผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่จ่าสิบเอกวัฒยุทธยอดเอียดจ่าสิบเอกราชยุทธดำเกิดสิบเอกณัฐวิสิทธิ์เพชรสุวรรณสิบเอกอนุชามาแปะและพลทหารธีรพัฒน์มัตตมีนที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์หน่วยเฉพาะกิจสงขลา 40 โดยกองร้อยทหารราบที่ 3 จัดกำลังพลและยุทโธปกรณ์เข้าสนับสนุนการบังคับใช้กฎหมายในพื้นที่บ้านคูเต่าตำบลคูหาอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาขณะเคลื่อนย้ายผ่านบริเวณพื้นที่หมู่ที่ 16 บ้านคลองพลตำบลนาทวีอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลา ได้เกิดอุบัติเหตุรถเกราะพลัดตกไหลทางเมื่อวันที่ 11 กันยายน 2568 และเข้ารับการรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชินีนาถที่อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลา นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่กำลังพลรวมทั้งครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้ องคมนตรีเป็นประธานกิจกรรมโครงการสืบสานพระราชปณิธานหน่วยแพทย์อาสาและพัฒนาคุณภาพชีวิตมูลนิธิโครงการหลวง วันนี้ที่โรงเรียนสมทวินจินตมัยบ้านห้วยแล้งตชด.อนุสรณ์ตำบลท่าข้ามอำเภอเวียงแก่นพลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานเปิดกิจกรรมสืบสานพระราชปณิธานหน่วยแพทย์อาสาและพัฒนาคุณภาพชีวิตมูลนิธิโครงการหลวงพร้อมเยี่ยมการออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่มูลนิธิโครงการหลวง ดำเนินงานแบบบูรณาการร่วมกับโรงพยาบาลสวนดอกคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่และมูลนิธิสุขภาพจิตโรงพยาบาลสวนปรุงโดยจะหมุนเวียนไปตามศูนย์พัฒนาโครงการหลวงทั้ง 40 แห่งต่อเนื่องทุกปี กิจกรรมนี้น้อมนำแนวทางตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาต่อยอดงานโครงการหลวงในการช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่ห่างไกลให้มีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นพร้อมอัญเชิญพระราชกระแสความห่วงใยและความปรารถนาดีมายังทุกคนในพื้นที่ ทั้งนี้กิจกรรมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ดำเนินงานร่วมกับมูลนิธิโครงการหลวงมากว่า 39 ปี สนับสนุนบุคลากรทางการแพทย์เวชภัณฑ์ยาให้แก่ราษฎรบนพื้นที่สูงห่างไกลจากระบบสาธารณสุขให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไปบริการด้านจิตเวชบริการทันตกรรมตรวจหูฝังเข็มรักษาตามอาการตัดผมตรวจวัดสายตาและมอบแว่นสายตาแก่ผู้ที่มีปัญหาทางการมองเห็น โอกาสนี้องคมนตรีได้มอบสิ่งของแก่เกษตรกรในพื้นที่และได้มอบขนมแก่เด็กพร้อมกับเยี่ยมให้กำลังใจคณะแพทย์พยาบาลจิตอาสาตลอดจนพูดคุยกับนักเรียนและเยี่ยมชมกิจกรรมรวมถึงเกษตรกรสมาชิกโครงการหลวงและประชาชนที่เข้าร่วมกิจกรรม จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ดิฉันชุติมาพึ่งความสุขสวัสดีค่ะ